ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่8ทวีปเหย่าตอนที่393ใต้ตึกป้าสินและสมาชิกหมู่บ้านเก้าหางนั้นยืนออกัน ดวงตาพวกนางบางครั้งก็เหลือบมองไปยังชั้นสองนั้น มองร่างชายหนุ่มสองคนที่มีลักษณะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสายตาหัวหน้าเผ่านั้นจะมองไปที่ร่างของเซียวเหยียนจากนั้นนางก็ถอนหายใจ พร้อมเหลือบมองไปนอกหมู่บ้านซึ่งหน่วยรบพักผ่อนกันอยู่อย่างเงียบสงบ แม้ว่าพลกำลังนี้ไม่ได้แสดงความเป็นปฏิปักษ์แต่กลิ่นอายรุนแรงทำให้สมาชิกของหมู่บ้านเก้าหางรู้สึกกดดันมาก เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันจริงๆ ที่น้องชายคนเล็กที่หลินตงกำลังตามค้นหานั้นคือแม่ทัพผู้เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของกองทัพสายฟ้าฟาด ผู้อาวุโสเผ่าเก้าหางพูดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดในวันนี้ถูกเวียงขึ้นเวียงลงตอนแรกพวกนางคิดว่าหมู่บ้านเก้าหางต้องเจอกับอันตรายแน่ทว่าไม่เคยคิดว่าการปรากฏตัวของเสี่ยวเหยียนจะจัดการกับฉินกังและเหมิงซันแบบม้วนเดียว นอกจากนี้คำพูดของเสี่ยวเหยียนนั้นแฝงความตั้งใจปกป้องเผ่าเก้าหางของพวกนาง ดูเหมือนว่าทุกกลุ่มที่วางแผนพุ่งเป้ามาที่เผ่าเก้าหางจะต้องคิดก่อนที่จะทำ น้องเล็กของหลินตงคือพรของเผ่าเก้าหางของเรา ป้าสิ้นหัวเราะ เสี่ยวเหยียนมีชื่อมากในกองทัพสายฟ้าฟาดจึงมีโอกาสน้อยมากที่กลุ่มอื่นนั้นจะกล้าท้าทายกับเขา ใช่ใช่แม่ทัพเหยียนมีอำนาจมาก ซินฉิงนั้นก็ชะโงกหัวไปดูสองคนนั้น พร้อมกับอาการเทิดทูน ที่ข้ารู้มาน้องชายของคุณชายหลินตงมีสองคนคนหนึ่งคือท่านแม่ทัพเยี่ยนส่วนอีกคนเป็นจอมยุทธคนสำคัญของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า ท่าทีกลุ่มป้าสิ้นเปลี่ยนไปเทพอสูรเพียงพรฟ้าเป็นหนึ่งในสี่เผ่าจักรพรรดิของโลกสัตว์อสูรพี่น้องของหลินตงช่างน่ากลัวจริงๆหัวหน้าเผ่าสิ้นนั้นรูปซินฉิงต่อมานางก็เงยหน้ามองร่างบนตึกนั้น ที่ชั้นสอง ตอนที่ใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายคงถูกรบกวนจากไอหมาสามตัวจากสำนักหยวนเหมิง ข้าถูกเวียงมาที่เขตโซ่จ้านแห่งนี้ตอนนั้นข้าได้รับบาดเจ็บหนัก ต้องพักฟื้นเป็นเวลาเดือนกว่าจะค่อยๆฟื้นตัวได้จากนั้นข้าก็ตะเวนไปในเขตโซ่จ้านระยะหนึ่งการเดินทางช่วงหนึ่งของข้าได้ไปพบกับถ้ำแห่งหนึ่งที่นั่นมีจอมยุทธระดับจวนหลุนอาศัยอยู่มีหนำซ้ำเขายังมีสายเลือดของเผ่าพยัคฆ์ข้าได้รับมรดกโลหิตของขั้ววุโสจากที่นั่น เสี่ยวเหยียนเริ่มอธิบายเหตุการณ์ที่เขาได้เจอในเขตโซ่จ้านให้ฟังโอ้ ตัวหลินตงเข้าใจทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น ไม่น่าแปลกที่ความแข็งแกร่งของเสี่ยวเหยียนจะมากขึ้น เขาได้รับมรดกโลหิตจากพันธุกรรมที่เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยบ่มเพาะขุมพลังของจอมยุทธระดับหลุนหุย นอกจากนี้เสี่ยวเหยียนยังมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย แสดงว่าสามารถซึมซับพลังจากเลือดนั้นได้อย่างสมบูรณ์ ทว่าข้ายังไม่ทันได้รับมรดกโลหิตอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นเพราะมีคนเข้ามาแทรกแซงขณะข้ากำลังรับมรดก เซียวเหยียนพูดขึ้น คนผู้นั้นคือผู้บัญชาการปีศาจแห่งกองทัพสายฟ้าฟาด สูจง ตัวหลินตงอึ้งไป ชายคนนั้นมีสายเลือดของเผ่าพยัคฆ์นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสามเผ่าที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็คือเผ่าพยัคฆ์อเวจีทมิฬ และเขาแข็งแกร่งมาก ดังนั้นข้าจึงจำใจต้องแบ่งปันครึ่งหนึ่งของมรดกโลหิตที่ได้รับมาให้กับเขา ช่างคิดซะจริง เจ้าผู้บัญชาการปีศาจคนนี้ ตัวหลินตงถามได้รอยยิ้ม แม้เขาจะไม่เคยพบผู้บัญชาการปีศาจแห่งกองทัพสายฟ้าฟาด แต่ดูท่าอีกฝ่ายคงจะเจ้าเล่ห์เพื่อจะกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลกว้างใหญ่ในเขตโซจาน เขากลับขอเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของมรดกโลหิต ดูเหมือนว่าเสี่ยวเหยียนจะไม่สามารถสู้กับผู้บัญชาการคนนี้ได้ เฮ้อเป็นไปได้ยังไง ทว่าข้าก็มีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป ย้อนกลับไปตอนนั้นข้าได้ดูดซึมมรดกโลหิตเข้าสู่ร่างกายไปบ้างแล้ว ถ้าเขาต้องการจะคว้าข้าก็จะสู้กับเขา และนั่นจะทำให้เขาไม่ได้รับอะไรเลย หลังจากพูดคุยแลกเปลี่ยนบางอย่าง เราตกลงจะแบ่งปันแก่นเลือดเหล่านั้น แล้วทำไมเจ้าถึงมาที่กองทัพสายฟ้าฟาด และทำไมถึงกลายเป็นแม่ทัพของพวกมัน รินตงถาม คิดว่าชายคนนั้นจะไปข้าไปโดยง่ายงั้นหรือ นอกจากนี้ข้าก็ไม่มีที่กลับไปแล้ว ดังนั้นจึงเลือกที่จะอยู่ต่อ ต่อมาข้าค้นหาคนที่มีสายเลือดของเผ่าพยัคฆ์จากนั้นข้าแบ่งปันมรดกโลหิตบางส่วนให้กับพวกเขา และเริ่มนำพวกเขาเข้าสู่สนามรบ นั่นก็คือหน่วยรบพยัคฆ์ผานใช่ไหม เป็นนักรบที่ไม่เลว มีจุดแข็งในการต่อสู้ ฮึคนเหล่านั้นอยู่ได้ด้วยความหวังของข้า พวกเขายังมอบความภักดีให้ด้วย ข้าดึงพวกเขามาจากสถานะคนที่น่าอัปยศอดสู ดังนั้นแม้แต่สูจงยังอยากได้พวกเขาไปใช้งาน แต่น่าเสียดาย พวกเขาไม่เคยละเว้นคำสั่งของข้า ในเมื่อเจ้ามีหน่วยรบพยัคฆ์ผาน ก็มีสมบัติเพียงพอจะประกาศตัวออกจากกองทัพสายฟ้าฟาดใช่ไหม ถ้าเจ้ายังอยู่ สูจงคงอยากได้มรดกโลหิตที่เจ้าได้รับไว้ เช่นเดียวกับหน่วยรบของเจ้า ไปหรือทำไมต้องไปล่ะ เสี่ยวเหยียนมองหลินตงและยิ้ม รอยยิ้มนั้นมีความเล่ห์เหลี่ยม ทางหลินตงเองก็เหมือนจะคิดอะไรได้ ดูเหมือนเจ้ากำลังวางแผนจะเอามรดกโลหิตจากสูจงอีกครึ่งหนึ่งคืนสินะ ตั้งแต่แรกเริ่ม สิ่งนั้นก็เป็นของข้า ข้าจะยอมให้มันได้รับผลประโยชน์ดังกล่าวได้ยังไง ข้ารออย่างอดทนตลอดทั้งปีต่อสู้เพื่อมันเพื่อร้อยถึงวันนี้ตราบใดที่ข้าสามารถได้รับอีกครึ่งหนึ่งของมรดกโลหิตข้าจะสามารถก้าวสู่ระดับสื่อเฉียนขั้นปลายได้ ดวงตาเสี่ยวเหยียนมีเปลวเพลิงลุกไหม้เขามองไปที่หลินตงพี่ใหญ่ตอนนั้นเราสามพี่น้องถูกบีบให้หนีตายออกจากดินแดนตงเฉียนราวกับสุนัขเล่ร่อน นั่นก็เพราะสำนักหยวนเหมิงเวลานั้นทั้งท่านและพี่รองเสี่ยงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อต่อสู้กับหมาแก่สามตัวในทางกลับกันข้าเป็นเพียงภาระข้ารู้ว่าวันหนึ่งเราจะกลับไป แต่ข้าต้องการพละกำลังเพื่อล้างแค้น ครั้งต่อไปข้าจะไม่ยืนข้างหลังพี่ใหญ่และพี่รองแต่จะยืนเคียงข้างพวกท่านดังนั้นข้าต้องดึงมรดกโลหิตคืนมา ตัวหลินตงกับเห็นแววตาของเสี่ยวเหยียนที่มุ่งมั่น ไม่มีใครคิดว่าเจ้าเป็นภาระ เสียงของเขาหยุดลงชั่วครู่ ก่อนสังเกตเสี่ยวเหยียนทว่าข้าจะช่วยเจ้าเองเขาสามารถจินตนาการได้เลยว่าเสี่ยวเหยียนที่อยู่ตามลำพังในเขตโซจานต้องเจอกับอันตรายมากขนาดไหนไม่ต่างจากเขาที่อยู่ในทะเลหลวนมั่วตั้งแต่ตัวหลินตงพบน้องชายเขาคิดจะช่วยเหลือเสี่ยวเหยียนทุกวิถีทางนี่เพราะพวกเขาเป็นพี่น้องกัน สูจงมีพละกำลังมากแค่ไหนเขาก้าวเข้าสู่ระดับจวนหลุนหรือยังไม่เขาอยู่ในระดับสื่อเฉียนขั้นปลายระยะปลายสุดแม้ว่าจะอยู่ห่างเพียงก้าวเดียวเขาก็ยังไม่ได้เป็นจอมยุทธระดับจวนหลุน ตัวหลินตงกับพงกศีรษะ เป็นเรื่องง่ายมากถ้าเป็นแบบนี้ เนื่องจากช่องว่างของระดับจวนหลุนกับระดับสื่อเฉียนขั้นปลายนั้นห่างกันเกินไป มีแม่ทัพอีก8คนอยู่ใต้บังคับบัญชาของสูจงนอกเหนือจากเจ้าใช่ไหมขุมพลังแม่ทัพทั้ง8นั้นน่าจะใกล้เคียงกับเหมิงซันใช่หรือเปล่า หลินตงถามอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับแม่ทัพทั้ง8ทว่าพี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ พวกเขาเลือกจะยืนข้างเรา เสี่ยวเหยียนก็หัวเราะเขาดึงแขนเนี่ยเผยเห็นสัญลักษณ์สีดำสิ่งที่ปรากฏนี้ราวกับถูกตาตึงลึกลงไปในเนื้อ ตัวหลินตงมองสัญลักษณ์นั้น และพูดว่าสูจงประทับตานี้บนตัวเจ้างั้นหรือ ด้วยประสาทสัมผัสนั้นเขาสามารถรู้ได้ทันที และที่อยู่ในร่างกายเสี่ยวเหยียนในความเป็นจริงมันสามารถระเบิดเสี่ยวเหยียนให้เป็นจุนได้ ใช่นี่คือผนึกปีศาจทมิฬ สูจงเป็นคนระมัดระวังมากเขาฝังสิ่งนี้ไว้ในร่างของแม่ทัพทั้ง9คนที่อยู่ใต้สังกัดเขารวมทั้งตัวข้าด้วย เขาใช้สิ่งนี้ควบคุมพวกข้าไว้ได้มันสมควรตายจริงๆความมืดมนปรากฏในดวงตาหลินตง แม้ว่าทะเลหลวนมั่วจะเต็มไปด้วยอันตรายแต่ไม่มีใครทำวิธีโหดเหี้ยมแบบนี้ แต่ก็โชคดีที่เขาระวังตัวแจการทำแบบนี้จะทำให้แม่ทัพคนอื่นรู้สึกไม่พอใจ แม่ทัพ5ใน8ปรึกษาหารือกับข้าในการก่อกบฏในช่วงปีที่ผ่านมาเราจะโจมตีด้วยกันและฆ่าสูจงเมื่อมีโอกาส ข่าวนี้ตัวหลินตงตกใจขณะเขามองร่างหอคอยเหล็กนั้น ดูเหมือนเสี่ยวเหยียนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใครจะคิดว่าน้องเล็กตัวใหญ่ที่แสนเรียบง่าย จะเต็มไปด้วยเล่ห์กลแบบนี้ ถ้าสูจงรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่นิ่งเงียบอย่างเสี่ยวเหยียนคิดจะก่อกบฏ เขาคงเสียใจแน่ที่เก็บภัยร้ายแรงเอาไว้ในกองทัพตัวเอง เดิมทีแผนข้าคือก่อกบฏระหว่างงานชุมนุมของกองทัพสายฟ้าฟาดประจำปี ข้าไม่นึกฝันว่าจะเจอพี่ใหญ่ตอนนี้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จของข้าเพิ่มขึ้นมากจริงๆ แม้ว่าตัวหลินตงจะมีขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้น แต่เสี่ยวเหยียนเข้าใจดีว่าความสามารถในการต่อสู้แท้จริงของพี่ชายนั้น ไม่ได้วัดกันที่พื้นฐานของขุมพลัง ผนึกปีศาจทมิฬนี้ ตัวหลินตงมองผนึกที่แขนของเสี่ยวเหยียน เจ้านี่ระเบิดได้ทุกเวลา และยังยับยั้งเหล่าบรรดาแม่ทัพด้วย ร่างกายข้าปกติดี ข้าเพียงมีร่างที่แปรปรวนไปบ้าง ช่วง1 ปีที่ผ่านมา ผนึกถูกกัดกร่อนจากข้าไปไม่มากก็น้อย ดังนั้นมันจึงสูญเสียผลกระทบ ทว่าปัญหาเดียวคือ แม่ทัพอีก5 คนกังวลเรื่องผนึกในร่างของพวกเขามาก ข้าขอดูหน่อย หลินตงเอามือไปสัมผัสกับผนึกนั้น เส้นใยสีดำนั้นผุดออกมา แล้วทะลวงเข้าสู่ร่างของน้องชาย เสี่ยวเหยียนไม่ได้ห้าม แต่เขากลับปล่อยให้พลังงานนั้นซึมเข้าไปในร่างตัวเอง สำหรับหลินตงเขาเชื่อใจตลอด และการตรวจสอบนั้นดำเนินไปเรื่อยก็หลินตงจะดึงมือออกมา ถ้าเป็นผนึกกระจอกงอกง่อยแบบนี้ข้าจัดการได้สบาย พี่ใหญ่ทำลายผนึกปีศาจทมิฬได้หรือ ความดีใจเนี่ยปรากฏบนใบหน้าเสี่ยวเหยียน ตัวหลินตงกับยิ้ม เขามีตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน แม้ว่าผนึกนี้จะฝังอยู่ลึกในร่างกายของคน แต่การจัดการก็ไม่ใช่เรื่องยาก นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ เมื่อเราสามารถทำลายผนึกปีศาจทมิฬในร่างของแม่ทัพทั้ง5 คนได้ พวกเขาจะเข้าร่วมในการล้มอำนาจสูจงแน่นอน พวกเขาเครียดแค้นสูจงตลอดหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากการควบคุมของผนึกนี้ เจ้าวางแผนจะก่อกบฏในครึ่งเดือนต่อจากนี้ใช่ไหม ใช่ เซียวเหยียนพยักหน้า ข้ารู้ว่าแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ก่อกบฏขึ้น แต่สูจงคงไม่สามารถยึดมั่นในคำสัตย์ได้อีกต่อไป กำลังภายในของเขาติดอยู่ในระดับสื่อเฉียนขั้นปลายมานานมาก ทางลัดเดียวจะทำลายคอขวด ก็คือรับอีกครึ่งหนึ่งของแก่นโลหิตในร่างกายข้า จากที่คาดการเขาเกือบจะชำระพลังครึ่งหนึ่งที่ได้รับไปกว่าปีที่ผ่านมา เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตัวหลินตงเนี่ยถึงกับกัดฟัน ดูเหมือนว่าเขามาที่นี่ถูกเวลา ถ้าเขามาช้า ก็ยากที่จะคาดคิดว่าใครจะชนะระหว่างเซียวเหยียนกับสูจง ในเมื่อเซียวเหยียนกำลังเผชิญกับความลำบาก ตอนที่เป็นพี่ใหญ่ต้องคอยยืนเคียงข้างเขา แล้วสนับสนุนเขา ข้าจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างพร้อม เมื่อถึงเวลานั้นพี่ใหญ่กับข้าจะมุ่งหน้าเข้าสู่งานชุมนุมกองทัพสายฟ้าฟาดและจบเรื่องนี้แบบเด็ดขาด เสี่ยวเหยียนกับยิ้มด้วยความร่วมมือของพี่ใหญ่ไม่สำคัญว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้บัญชาการปีศาจหรือไม่นอกจากความตายแล้วไม่มีชะตากรรมอื่นที่รอคอยมันอยู่แน่เจตนาของเสี่ยวเหยียนเต็มไปด้วยจิตสังหารที่มีต่อสูจงถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวเหยียนมีกลวิธีบางอย่างเขาคงถูกฆ่าตายนับครั้งไม่ถ้วนในช่วงหลายปี ทว่าเรื่องนี้เขายังคงต้องอดทนและทุ่มกำลังของเขาในการต่อสู้แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ความโกรธทั้งหมดควรจะต้องระเบิดออกมา เจ้าหาทางติดต่อกับเสี่ยวเตี้ยวหลังจากอยู่ทวีปเหยาได้ไหม พี่รองข้าไม่มีเวลาจะมุ่งหน้าไปเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเพื่อตามหาเขาด้วยนิสัยของพี่รองเขาน่าจะค้นหาข้าในเขตทวีปเหยามากกว่าแต่ข้าไม่เคยได้ยินข่าวคราวมานานมากดังนั้นข้าเชื่อว่าเขาน่าจะวิ่งเข้าไปในปัญหาบางอย่าง เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุดตอนที่อยู่ในเมืองยี่หมัว การเปิดใช้อักขระประจำเผ่า ไม่ใช่สิ่งที่สามารถฟื้นตัวได้ง่ายๆแน่นอนนอกเหนือจากเหตุผลนั้นเสี่ยวเหยียนมีความคิดเป็นของตัวเองเขาเข้าใจดีว่าถ้าตนเองมุ่งหน้าไปยังเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าและพบกับเสี่ยวเตี้ยวเขาจะสุขสบายสุดในการอาศัยอยู่ในทวีปเหยา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการพึ่งตัวเองและพลังของตัวเองเพื่อตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเขาไม่อยากหลบอยู่ใต้ปีกของหลินตงกับเสี่ยวเตี้ยว เขาจึงไม่ได้บากหน้าไปยังเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าในช่วงปีนั้นแต่เขายังคงอยู่ตามลำพังในเขตโซ่จานแม้สถานที่นี้จะเต็มไปด้วยอันตรายแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ตัวหลินตงก็เริ่มเข้าใจดูเหมือนอาการบาดเจ็บเสี่ยวเตี้ยวครั้งนี้จะร้ายแรงมากกว่าทุกครั้ง พี่ใหญ่ท่านมีวิธีติดต่อพี่รองได้ไหม ตัวหลินตงเองก็เริ่มใช้ความคิดไม่นานเขานึกขึ้นได้จากนั้นแสงบางอย่างก็ปรากฏนี่คือทรจิตที่เสี่ยวเตี้ยวทิ้งไว้ให้ข้าตอนที่เขาพาเจ้าออกจากสำนักเต่าทว่านั่นก็เกือบถึงจุดแตกหักในเวลาต่อมา ข้าไม่แน่ใจว่าสามารถส่งข้อความได้ไหม ข้าคงทำได้แค่พยายามเท่านั้นตัวหลินตงงอนิ้วเล็กน้อยแสงสีดำก็เข้าสู่แสงสว่างนั้นจากนั้นก็เกิดการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในลำแสงนั้นก่อนจะแตกออกแต่ก่อนที่จะแตกกลับมีบางอย่างส่งออกไป นี่คือขีดจำกัดของทรจิตทว่าการที่เสี่ยวเตี้ยได้รับหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคเท่านั้นตัวหลินตงพยักไหลเกิดความรู้สึกหมดหวังอยู่บ้างนานเกินไปที่สิ่งนี้ถูกเก็บไว้ไม่แน่ใจว่ารอยประทับที่เสี่ยวเตี้ยวทิ้งไว้จะหายไปหมดอย่าง เสี่ยวเหยียนเองก็พยักหน้า แค่พี่ใหญ่กับข้าสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ไม่สำคัญว่าพี่รองจะอยู่ที่ไหนเรื่องต่างๆจะไม่สนุกหรอกหากสถานะของเทพอสูรเพียงพรฟ้าของเขาถูกเปิดเผยขึ้นมาตัวหลินตงกับยิ้มสถานะเทพอสูรเพียงพรฟ้าสร้างความหวาดกลัวในทวีปเหยา พี่ใหญ่จะอยู่ที่หมู่บ้านก้าวหางต่อหรือไม่ทำไมท่านไม่ไปกับข้า หลินตงกับสายหน้าข้าไม่คุ้นเคยกับกองทัพสายฟ้าฟาดและเรื่องดังกล่าวไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับเจ้าที่ข้าต้องทำก็คือรอเพื่อตามเจ้าไปยังกองทัพสายฟ้าฟาดเมื่อถึงเวลาเท่านั้นตกลงเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ได้คัดค้านถ้าสูจงรู้ว่าหลินตงไปกับเขา ดูท่าอีกฝ่ายจะเข้ามาสืบเรื่องนี้และระวังตัวมากขึ้นสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์กับแผนการของพวกเขา เป็นเรื่องดีที่ท่านยังคงอยู่ที่นี่ทว่าพี่ใหญ่ควรสังเกตว่าแม้เผ่าเก้าหางในปัจจุบันจะอ่อนแอมากแต่พวกเขาก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ ข้ารู้ หลินตงกับยิ้มในอดีตเผ่าเก้าหางเป็นชนเผ่าที่น่ากลัวเทียบเท่ากับสี่เผ่าจักรพรรดิแม้ตอนนี้พวกเขาจะอ่อนแอแต่ความไม่ธรรมดายังคงเหลืออยู่ในสายเลือด ข้าจะมาหาพี่ใหญ่ในอีกครึ่งเดือน เซียวเหยียนนั้นไม่ได้พูดอะไรมากเขาเข้าใจว่าหลินตงเป็นคนรอบคอบมีหลายครั้งที่เซียวเหยียนพูดสั้นๆตัวหลินตงก็เข้าใจเซียวเหยียนกับลุกขึ้นยืนหลังจากพูดจบ หลินตงเพียงแค่พยักหน้า ข้าหวังอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับผู้บัญชาการปีศาจที่กล้าฝังผนึกไว้ในตัวเจ้า เซียวเหยียนกับยิ้มรอยยิ้มนั้นมีทั้งความโหดร้าย ในที่สุดเขาจะสามารถสำแดงพลังหลังจากที่ทนมาตลอดทั้งปี นี่ทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน ใจเย็นๆพี่ใหญ่เมื่อถึงเวลานั้นเราจะต้องแน่ใจว่ามันจะจ่ายหนี้อย่างครบถ้วน ตัวหลินตงกับเซียวเหยียนเดินออกมาจากตึก พื้นที่นั้นมีเสียงดังเป็นระยะบรรดาหญิงสาวจากเผ่าเก้าหางร่วมตัวกันโดยปกติ ที่กากันจะเข้ามาหยอกล้อกับหลินตงแต่ครั้งนี้กลับไม่มีใครกล้าเข้ามาสาเหตุเป็นเพราะเซียวเหยียน น้องชายหลินตงปาซินกับรีบเดินเข้ามา และพูดว่าแม่ทัพเหยียน หัวหน้าเผ่าสิ้นไม่ต้องมากมารยาทขอบคุณเผ่าเก้าหางท่านมากที่พาพี่ใหญ่มาถึงที่นี่และพบกับข้าได้ข้าต้องขอบคุณทุกคนด้วย เสี่ยวเหยียนกับประสานมือ คนรอบๆที่เคยได้ยินเกี่ยวกับแม่ทัพอันดับหนึ่งของกองทัพสายฟ้าฟาดก็มองโดยไม่รู้ตัวกับคำพูดที่เขาพูดหลายคนคิดว่าชายคนนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าลือว่าเป็นนักฆ่าเลือดเย็นและมีชื่อเสียงโหดร้ายจะขอบคุณคนได้ยังไงกัน อย่ารังเลที่จะแจ้งข้าถ้าเผ่าเก้าหางพบกับปัญหาใดๆในอนาคต รวมทั้งเรื่องความไม่จำเป็นในการจ่ายค่าคุ้มครองมากมายอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้ขอบคุณท่านแม่ทัพอย่างสุดซึ้ง ป้าซินตอบการส่งค่าคุ้มครองที่ต้องจ่ายในแต่ละปีเป็นภาระสำหรับพวกนางต่อไปนี้คงไม่ต้องทำแบบนั้น เสี่ยวเหยียนกับโบกมือพี่ใหญ่ข้ากลับก่อนนะ ได้ระวังตัวด้วย เสี่ยวเหยียนกับพยักหน้าจากนั้นก็ออกจากหมู่บ้านก้าวหางไป ไปรวมกับหน่วยรบพยัคฆ์ผานที่ตอนนี้กำลังรอทางด้านเสี่ยวเหยียนกลับมา กลับได้ เสี่ยวเหยียนปรากฏเบื้องหน้าหน่วยรบเขาเพียงส่งเสียงเท่านั้น หน่วยรบก็เคลื่อนตัวออกไปคลื่นสีดำนั้นเหมือนกับพายุพร้อมกลิ่นอายกระหายเลือด ตัวหลินตงมองไปยังคลื่นสีดำที่หายไป เขาอดจะพยักหน้าไม่ได้ บางทีเรื่องเหล่านั้น อาจเป็นการที่เสี่ยวเหยียนที่ได้รับมรดกโลหิตแบ่งบางส่วนให้กับพรรคพวกนี่ช่วยให้พลังของพวกเขารวมเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ความรู้สึกราวกับพญาเสือนำทัพเหล่าบรรดาพวกผอง ให้ความคล้ายคลึงกับคนที่สามารถสยบโลกได้ถ้าหลินตงต้องสู้กับเสี่ยวเหยียนซึ่งเป็นผู้นำหน่วยรบพยัคฆ์ผานเขาคงจะพบปัญหาแม้ว่าจะใช้ทักษะทั้งหมด หลังจากเสี่ยวเหยียนและหน่วยรบนั้นหายไป เมฆสีดำที่ปกคลุมก็เริ่มหายไปบรรดาหญิงสาวจากเผ่าเก้าหางก็รีบเข้ามาหาหลินตง คุณชายหลินตงแม่ทัพเหยียนเป็นน้องชายท่านจริงๆหรือน่าอัศจรรย์มาก ฮิฮิคุณชายหลินตงเป็นคนใหญ่โตมากจริงๆป้าซินมองไปที่หลินตงและยิ้ม เขาถูกล้อมรอบไปด้วยหญิงสาวงดงามมากมาย ตัวนางรูปขัวซินฉิงเหมือนนางกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ยามราตรีก็มาถึงแสงจันทร์นั้นสาดส่องไปทั่วแผ่นดิน ตัวหลินตงนั่งอยู่บนเตียงดวงตาปิดสนิทพลังกลืนกินกำลังดูดกลืนคลื่นหยวนที่อยู่ในรอบตัวนั้นหญิงสาวรูปร่างอรชรนางหนึ่งที่มีท่าทีเก้ๆกังๆเดินเข้ามาในห้องขณะหลินตงกำลังบ่มเพาะพลังท่าทีของนางมีความไม่สบายใจเมื่อแสงจันทร์ปรากฏและส่องบนใบหน้านั้น นั่นก็คือซินฉิง นางยืนอยู่ที่นี่เกือบ2 ชั่วโมงแล้วหลังจากนางรับรู้ว่าการเคลื่อนไหวของเคลื่อนหยวนในห้องค่อยๆลดระดับ นางเงยหน้าและสูดหายใจทีหนึ่ง นางลังเลก่อนจะก้าวเข้าไป คุณชายหลินตงเข้ามาสิ เสียงของหลินตงเนี่ยดังขึ้นซินฉิงค่อยๆกัดฟันและผลักประตูเปิดนางค่อยๆเดินเข้าไป โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ